สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะ พ้อกันช่วงแลงจ้ะพี่น้องมาตัดขาเห็ดนำกัน บ่หน่อยเด้อจ้ะกองบักใหญ่ เกือบเต็มถังเนาะจ้ะ สดๆเลยจ้ะหน้ากะสด บักหลายพี่น้อง อุ้ย บ่หน่อยเด้อจ้ะเกือบเต็มถัง เพิ่นนะ กองบักใหญ่ งามๆเลยจ้ะ ตัดขากันจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดสิเฮ็ดแล้ว ดีแต่ว่าช่วงนี้อยู่นอร์เวย์มัน บ่มืดง่ายเนาะจ้ะบ่ค่ำง่ายตอนนี้ทุ่มกว่าเด้อพี่น้อง มาฮอดก็ซั่วสิเฮ็ดหยังแล้ว กินข้าวกินน้ำ เพิ่งสิว่างจ้ะพี่น้อง ก็เลยสิมาตัดขาเห็ดล้าง นี่จะดอกงามๆ ตัดขาแล้วเดี๋ยวเราไปแช่น้ำเกลือไว้เนาะจ้ะจั่งล้างง่ายพี่น้อง แช่น้ำเกลือไว้สักพักหนึ่งจัก5 นาที10 นาทีแล้วเราก็ไปล้างขึ้นจ้ะพี่น้อง แหน่ดอกงามคักมีแต่ดอกงามๆใหญ่ๆเพิ่งเห็นเห็ดมันปูจ้ะ เห็ดอื่นบ่ทันเห็นเด้อพี่น้อง ออกเป็นกอเป็นกอเลย ซ่อนคัก กำลังผัดจ้ะพี่น้องส่ำนี้ผัดแซ่บ โอ้ยข้างนอกก็ตัดหญ้า เสียง ไปบอกว่าพักซะก่อนอัดคลิปอยู่ <laughs> ขอเวลาจัก10 นาทีว่าซั่นอย่าฟ้าวตัด ก็อัดคลิปก่อน ตอนซ่อนพี่น้องอ่อนๆเลย แม่ย่าเลามักผัดกิน ล้างแล้วสิเอาไปให้เลาผัด ผู้เฒ่าเนาะจะอยู่ผู้เดียว ไปเก็บทุกปีก็เก็บมาก็ล้างแล้วก็ไปให้แม่ย่าล่ะพี่น้อง เลามักกินเห็ดอันนี้ แต่ว่าเห็ดเผิ้งหวานเลาบ่ค่อยมักกินเลาบ่กินพร้อมหั้นล่ะแต่ยายโดนัทมักกินเห็ดเผิ้งเนาะจ้ะ เห็ดนี่ก็กินแหน่เป็นบางครั้ง ผัดน้ำมันหอยพี่น้อง ผัดน้ำมันหอยแซ่บ ซั่วสิแล้วนี่ใช้เวลาโดนอยู่เด้อจ้ะ เป็นชั่วโมงอยู่เด้อนี่ บ่แม่นน้อยๆเด้อจ้ะ เห็นส่ำนี่ กองบักใหญ่ ออกแล้วเด้อจ้า เห็ด ประเทศนอร์เวย์เริ่มออกแล้ว ดีที่ว่าเพิ่นบ่ถืกฝนนะจ๊ะ เพราะว่าอาทิตย์นี้ก็อากาศดี แดดดี ฝนบ่ตกจ้ะพี่น้อง อาทิตย์ก่อนนี่ฝนตกอยู่ เพิ่นก็เลยดอกงามพี่น้อง ดอกบ่เละ เพราะว่าบ่ถืกฝน ก็คือกันกับอยู่เมืองไทยล่ะจ้ะ เวลาเห็ดออกถ้าฝนบ่ตกใส่ดอกเพิ่นก็สิแข็งงามเนาะจ้ะ ดอกเพิ่นก็สิแข็งดี แต่ถ้าถืกฝนเพิ่นก็สิอมน้ำเนาะจ้ะ คือกันนั่นแหละ เมืองนอกกับเมืองไทยก็ได้ ส่ำนี้กำลังผัดพี่น้อง อ่อนๆเลย กรอบกรุบดี มื้อนี้ฮ้อนแฮงพี่น้อง เดี๋ยวตัดขาเห็ดเสร็จแล้วก็จั่งสิไปอาบน้ำ ขึ้นเขาไปสายๆจ้ะ ไปเก็บไอ้บลูเบอร์รี่แล้วจั่งไปเลาะเบิ่งเห็ดเนาะจ้ะ เผอิญว่าไปเจอเต็มเลย ไปเจอเห็ด บ่ได้ตั้งใจว่าสิไปเก็บเห็ดเนาะจ้ะ ไปเจอเห็ดบ่มีถุงใส่บาดพี่น้อง บ่มีแนวใส่ จบเจียว่า คิดพ้อว่า เออ อยู่ในท้ายรถมีถังอยู่ใบหนึ่ง เลยให้แฟนยืนเฝ้าเห็ด ยายโดนัทกลับมารถมาเอาถังไปใส่อะ เกือบเต็มถังใหญ่เนาะจ้ะ ถังนี่บ่น้อยเด้อจ้ะ ถังใหญ่ ถือว่าใหญ่เลย กลางๆนะจ๊ะ เต็มถังนี่ก็ประมาณ 5 กิโลเลยพี่น้อง นี่ก็ได้อยู่นี่ 3 โลกว่าอยู่ ประมาณ 3 โลกว่าเนาะจ้ะ บ่เต็มถัง แต่ก็ค่อนไปทางเต็มพุ้นล่ะพี่น้อง ทุกมื้อทุกมื้อนั่งเบิ่งคลิปเขาเจ้าเก็บเห็ดอยู่เมืองไทย มื้อนี้ได้เก็บเองละเด้อจ้ะ โชคดีคัก ไปเก็บบลูเบอร์รี่มื้อนี้ ได้เทิงผลไม้ ได้เทิงเห็ด หมานคักพี่น้อง ถือว่าหมานคักอยู่ เพราะว่าปกติเพิ่นสิออกเดือนสิงหาเนาะจ้ะ ปีนี้ออกไวขนาด บานแล้วพร้อมแหม แต่ว่าดอกตูมมันดอกน้อยๆที่ขึ้นใหม่ก็ยังหลายอยู่จ้ะพี่น้อง เต็มอยู่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปเบิ่งใหม่ เพิ่นกรอบแฮงเลยพี่น้อง ขาเพิ่นน่ะ เห็ดมันปูน่ะ เฮาปัดที่แห้งๆแหน่จั่งซี้ก็หักเกาะโลด กรอบแล้วเพิ่นหักไวพี่น้อง ก็สิเฮ็ดแบบถนอมจักหน่อยเนาะจ้ะ แต่ก่อนนี่อยู่เมืองไทย แม่ชอบพาไปเก็บเห็ดในป่าในโคก ถึงรู้จักเห็ดหลายอย่างหลายชนิด แต่ตอนนี้ลาวเฒ่าแฮงแล้ว ลาวไปบ่ได้แล้วพี่น้อง แต่อยากกินแกงเห็ดก็ซื้อเอา ลาวเฒ่าแล้วก็บ่อยากให้ลาวเข้าป่าเข้าดงปานใดเนาะจ้ะ ย้านไปเป็นลมเป็นวิงเวียนอยู่ในกลางป่าบ่ดี บ่อยากให้ลาวซื้อกินเอาดีกว่า เพราะว่าเขาเจ้าก็มีคนเก็บขายหลายอยู่เนาะจ้ะ ในหมู่บ้านก็ได้ ยายโดนัทกลับไทยไปหว่างหั้นก็ แม่ลาวก็ซื้อนึ่งใส่ช่องฟรีซไว้ให้ ยายโดนัทเป็นคนมักกินเห็ดเด้อพี่น้อง สังเกตได้เลยว่าคนเหมือนคนเก็บเห็ดนี่สิมักกินเห็ดเด้อ ถ้าบ่มักกินก็คือสิบ่ไปเก็บดอกเนาะจ้ะ ซื้อกินก็ได้ แต่ว่าไปเก็บนี่มันม่วนก่อนเด้อพี่น้อง ได้อรรถรสพร้อม นี่ตื่นเต้นเด้ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อ จะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะที่เข้ามาติดตามยายโดนัท ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กัน ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม ยินดีต้อนรับเมิดจ้ะ อันใดดีบ่ดีก็สิได้ปรับปรุงเนาะจ้ะเนาะ คอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะ FC ออนซอนดอกเพิ่นพี่น้องเบิ่งเนี่ย นี่แต่ดอกใหญ่ๆ บานจั่งซี้แล้วท่าน ถ้าฝนตกใส่นี่ก็อยู่บ่โดนจ้ะ ก็เปื่อย เรียกว่าโชคดีมื้อนี้ไปพ้อแบบฝนบ่ตกเนาะจ้ะ ถือว่าโชคดีแฮง ผัดกะแซ่บ หมกกะแซ่บพี่น้อง หมกใส่ผักอีตู่ แกงก็ได้จ้ะ แล้วแต่ไผมักแบบใดเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดได้ทุกเมนูจ้ะ ยายโดนัทสิหมกใส่ผักอีตู่อยู่ เดี๋ยวได้ไปร้านไทย อาทิตย์หน้าบ่แน่อาจสิไปร้านไทย ซื้อผักอีตู่มาไว้ ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักน่ะเนาะจ้ะ ใบแมงลักนี่แหละ บ้านยายโดนัทเอิ้นผักอีตู่ อีสานของแท้จ้ะ หมกหอมๆ จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามาเบิ่งยายโดนัท เข้ามาติดตามเบิ่ง ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันจ้ะ จ้าอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนคงสิใช้เวลาอีกโดนพี่น้อง อีกเป็นหลายชั่วโมงละจังสิแล้ว ดอกงามๆมึงเพิ่นบ่ถืกอันเพิ่นบ่ถืกน้ำเนาะจ้ะเพิ่นก็สิแข็งๆแต่ว่าดอกหน้าทั้งหน้าเพิ่นนี่ก็สิเป็นนั่นเปลี่ยนสีจักหน่อยเนาะจ้ะเพราะว่าแดดถืกแดดจ้ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยๆทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า